อีสานนัวสวัสดีจ้า ต้มบักหอยค่ะพี่น้อง ได้หอยขมค่ะ ต้มกินกับตำบักถั่วปีค่ะ นี่ค่ะ ล้างสะอาดต้มใส่เกลือใบบักขามอ่อนค่ะ มื้อนี้กินตำถั่วต้มหอยกับผักกะแยงนาค่ะพี่น้อง เข้ากันดีดีค่ะ มาต้มบักหอยก่อนค่ะ ใส่น้ำ ใส่เกลือเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ น้ำเดือดก็เอาหอยลงไปต้มค่ะ ปิดฝาหม้อไว้จนหอยสุกค่ะ หอยสุกแล้วค่อยไปตำถั่วค่ะ มื้อนี้ได้บักกอกใส่นำค่ะพี่น้อง ตำถั่วใส่ปลาแดกตอนค่ะ ตำบักพริกก่อนค่ะ ตำพริกแล้วก็ตัดบักถั่วใส่ค่ะ หักใส่ก็ได้ค่ะ จะมักตำแบบแหลกค่ะพี่น้อง ถ้าตำบ่แหลกมันบ่เข้าเครื่องค่ะ ตำแหลกแล้วก็ปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงจะมีเนี่ยค่ะ บักเขือเทศค่ะ บักเขือเทศ บักกอก บักนาวค่ะ ตำถั่วใส่บักขามเปียกก็แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่จ้า ถ้าใส่บักขามเปียกก็บ่ใส่แนวอื่นค่ะ อ่า เครื่องปรุงรสจะมีชูรส ปลาร้าต่อน แล้วก็น้ำปลาเด้อค่ะ ปรุงรสครบแล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันค่ะ ตำถั่วปลาแดกตอนเนาะค่ะ จ้ำนัวนัวค่ะพี่น้อง ตำถั่วจะเข้ากับ อ่า ปลาทู ปลาทูนึ่งเด้อค่ะ ปลาทูเข่งเอามาปิ้งกินกับตำถั่วยามหนาวนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ได้แต่ต้มบักหอยค่ะ ต้มบักหอยก็คักอยู่ค่ะ ต้มหอยขมตำถั่วผักกะแยงนาค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวจ้ำค่ะ แซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีค่ะ